ลด สิบสาม กิโล ไม่โยโย่ ไม่มี side effect ใดๆ จะไม่ว่าจะเป็นพวกกลุ่มปากกาลดน้ำหนัก อาหารเสริม ลดความอ้วน ตัวเลขน่าสนใจนะ สิบสาม กิโล ไม่ต้องใครหรอก พี่หมอนี่แหละ นี่ดูรูปก่อน นี่คือรูปก่อนที่จะมาเป็นปัจจุบันนี้ เป็นไง กรอบหน้ามาชัด นี่อีกอันหนึ่งด้วย ตัดกระเพาะที่เขียนมาเนี่ย กูไม่ทำสักอย่างเลย ไอ้พวกนี้มึงอย่าไปเชื่อมันมากนะ โดยเฉพาะไอ้พวกหมอหมอทั้งหลายนะ ที่ออกมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปากกาลดน้ำหนัก อาหารเสริมลดน้ำหนัก ยาลดน้ำหนัก หรือว่าเรื่องการตัดกระเพาะเนี่ย เฮ้ย มึงคิดดีๆก่อนที่มึงจะใช้ อย่างปากกาลดน้ำหนักเนี่ยโอเค พอรับได้ ถ้ามีปัญหาจริงๆ มีโรคอะแล้วคุณหมอเขาพิจารณาแล้วว่าคุณควรใช้ เพราะว่าไอ้เหี้ย side effect อย่างเยอะ โรคตรงโรคไต ไทลงไทรอยด์ถามหา มึงระวังไว้ แล้วก็ชอบหาทางลัด จะบอกเลยว่ากูลดมา สิบสามโลเนี่ยแม่งไม่มีทางลัดหรอก แล้วถามว่าอาหารเนี่ยกูลดไหมนี่ดูภาพ นี่เห็นป่ะ แดกยับขนาดนี้ อันนี้คือปริมาณหนึ่งมื้อนะ แล้วกินอย่างเงี้ยหลายมื้อด้วย สามสี่ มื้อ แล้วไม่ต้องคุมการกิน เพราะถ้าเกิดกินน้อยกว่านี้คือน้ำหนักกูลงไปเลย ถ่ายพยาธิแล้ว อย่ามาเม้นว่าแบบอุ้ยมีพยาธิแน่เลยคุณหมอ กูออกกำลังกายครับ อย่ามาอ้างว่าเหนื่อยไม่มีเวลาออกทุกวันให้ได้วันหนึ่งชั่วโมงอ่ะมันต้องมีแหละ แล้วก็อย่าอ้างนะว่าแบบเหนื่อยแล้วไม่ทำใครทำงานเยอะแล้วก็เหนื่อยทำงานเหมือนกันไม่ได้มีงานเดียวด้วยนะ แยกร่างตัวเองมาออกกำลังกายนิดนึง เพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องของสุขภาพนะครับ มันไม่สามารถใช้เงินในการซื้อสุขภาพได้ครับ สุขภาพต้องใช้เวลาในการลงทุนนะครับ เวลาเท่านั้นและมันส่งผลระยะยาว ดังนั้นไอ้พวกกลุ่มนี้มันเป็นสิ่งที่เอามาล่อตาล่อใจรู้แหละทุกคนก็อยากผอมอยากผอมไปแต่ขี้เกียจไงสันหลังยาวชิบหาย แล้วก็เอาเงินเนี่ยมาเสียค่าโง่ให้กับไอ้พวกนี้แต่กระเพาะเนี่ยบางคนผอมใจห่าหนักแค่แบบห้าสิบ หกสิบแม่งเสือกไปตัดกระเพาะบ้าหรือเปล่าขาดสารอาหารนะ ถ้าไม่ได้อ้วนแบบ obesity อะรู้จักกันไหม obesity คือโรคอ้วนอะอ้วนจริงๆอะแบบร้อยยี่สิบโลเลยเงี้ยเออไปตัดกระเพาะหมอเขาพิจารณาแล้วว่าเฮ้ยถ้าไม่ลดเนี่ยส่งผลต่อสุขภาพ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่อยากให้เทียบอย่างนี้ครับ ระหว่าง risk versus benefit การรักษาของหมอส่วนใหญ่อะเขาจะอิงค่านี้ครับ ไม่ว่าคุณจะ action คุณจะกินยา คุณจะใช้ปากกา จะตัดกระเพาะหรืออะไรก็แล้วแต่ กรุณาเทียบความเสี่ยงกับผลประโยชน์ที่ได้ก่อนว่าถ้าเมื่อไหร่ผลประโยชน์ที่ได้มันมากกว่าความเสี่ยงคุณค่อยทำตัดกระเพาะคือถ้ามึงไม่ตัดกระเพาะอ่ะมึงก็ไม่ได้ป่วยเป็นโรคที่อะไรไงแต่ถ้าเกิดไม่ตัดแบบอ้วนมากๆอาจจะเป็นโรคหัวใจหรืออะไรก็แล้วแต่เฮ้ยเขาเทียบแล้วว่าถ้าเกิดไม่ตัดกระเพาะความเสี่ยงสูงกว่าอย่างเงี้ยเลือกตัด แต่ถ้าเกิดจะตัดเพราะแค่ว่าอุ้ยอยากผอมแต่ว่าตอนนี้มึงไม่เป็นโรคที่อะไรเลยแล้วอยู่ๆมึงไปตัดไปเพิ่มความเสี่ยงการตัดกระเพาะมีความเสี่ยงหลายอย่างนะเหมือนกันพวกปากกาลดน้ำหนักพวกนี้เขาก็ต้องมีเกณฑ์วินิจฉัยของเขาต้องตรวจเลือดก่อนต้องดูนั่นดูนี่หมอคนอื่นแล้วพูดหลายอย่างแล้วแหละว่า side effect มีอะไรบ้างนะฮะแต่ที่นั้นย้ำมากๆคืออาหารเสริมที่แม่งขายโดยพวกหมอหมอทั้งหลายอ่ะไอ้พวกนี้แม่งไอ้เหี้ยไร้สาระแพทยสภาเขาจะลงอยู่แล้ว แต่ต่อให้เขาโดนปลดใบไปพวกมึงไม่ได้ไปตามไงว่าเขาอ่ะไม่ได้เป็นหมอแล้ว แล้วเขาก็ใส่ความที่พวกมึงเห็นว่าเขายังเป็นหมออยู่ ขายพวกเนี้ยหลอกแดกพวกมึงอ่ะไปเรื่อยๆไอ้เหี้ยไม่มีจริงหรอกอาหารพวกเนี้ยไร้สาระมึงเป็นพวกมึงอะเสียค่าโง่ให้กับพวกหมอพวกนี้ตามให้ทันเกมหน่อย